โปรดฟังคำแม่ก่อน อย่าเพิ่งทอดถอนใจ ลูกจะรักแม่สักแค่ไหน ก็แล้วแต่ใจ ที่มีให้แม่ได้ แต่อย่าให้น้อยเกินไป จนแม่ รันทดใจ อย่าให้น้อยเกินไป เกินกว่าจะรับได้ ก็แล้วกัน แค่สักครึ่งหนึ่งของความรักและผูกพัน ที่แม่มีต่อลูกนั้น แม่ก็พอใจ ก่อนแม่จะลับตาลาโลกนี้ไป บวชให้แม่ ได้ไหม เพื่อลมหายใจเฮือกสุดท้าย
ปาทาตัวมยังภูหาพุทธิมุตเพสัจจังเนสายะปะปะจาตัสสะเตยาวะจีวังอุสาโหกรณีโยวะ
บวชให้แม่ ได้ไหม จะได้ส่งแม่ไป
อติเลกลาอุปาปิโชอิชาปกโตสันตังภูตังอุตริมัทธมังอุรปิตวาอาสมโนโหติสักยปุตโยสยถาชีวิตุงเอวเมวะภิกขุเมตรังธัมมังปเสวิตวาอาสมโนโหติสักยปุตโยตันเต
สวรรค์
โอทัสสะสัพเพหิยาติปิเตอาทลาตาสุกิตา ยิโนจัตตารโอธรรม
แต่อย่าให้น้อย
วาทันติอายุวันโน สุขัง
เกินไป จนแม่ รันทดใจ อย่าให้น้อยเกินไป เกินกว่าจะรับได้ ก็แล้วกัน แค่สักครึ่งหนึ่งของความรักและผูกพัน ที่แม่มีต่อลูกนั้น แม่ก็พอใจ ก่อนแม่จะลับตาลาโลกนี้ไป บวชให้แม่ ได้ไหม เพื่อลมหายใจเฮือกสุดท้าย บวชให้แม่ ได้ไหม จะได้ส่งแม่ไปสวรรค์ ชายผ้าเหลืองพระแท้ของลูก นั้น มีความสำคัญ เพราะจะเป็น หลักประกัน ไม่ให้วิญญาณ แม่นั้นไป อบาย
เนื่องในวัน ที่ห้า ธันวาคม วันพ่อ แห่งชาติ วันชาติและวันดินโลก คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ได้ ให้มีการบรรพชาสมบท ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ฟังคำแม่ก่อน
เพื่อเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์
อย่าเพิ่งทอดถอนใจ
ผู้มีผู้ทรงพระคุณอันเสริฐที่ มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย่
ลูกจะรักแม สักแค
ของเรา ค่ณะสงฆ์
ไหน ก็แล้วแต่ใจ
ในนาม เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย
ที่มีให้แม่ได้
และในนามเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธ
แต่อย่าให้น้อย
ีราจารย์ ในนามของ
เกินไป
เจ้าพระคุณ
จนแม่
พระพรหมโมลี เจ้าคณะภาคห้ารักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
รันทด ใจ อย่าให้น้อยเกินไป
โดยการดำเนินงานการบรรพชาสมบทครั้งนี้ท่านพระครูปลัด
เกินกว่าจะ รับ ได้
สุวัฒนะสาธุคุณ
ก็แล้วกัน
นะ ได้ดำเนินการ
แค่สัก
ทั้งฝ่าย
ครึ่ง
สงฆ์และก็ฝ่ายกษัตริย์มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้น
หนึ่งของความรักและผูกพันที่แม่มีต่อลูกนั้น
ได้ทำการบรรพชาอุปสมบท ดังที่ปรากฏอยู่นี้เป็นที่เรียบร้อย
แม่ก็พอใจ ก่อนแม่จะลับตีา
ม ผู้เข้า
ลาโลกนี้ไป
บรรพชาสมบทนั้นจำนวนเจ็ดสิบรูป
บวชให้แม่ ได้
ก็ถือว่าเป็น
ไหม
เป็นบุญอันยิ่งใหญ่
เพื่อลมหายใจ
งานนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เฮือกสุดท้า ย บวชให้แม่
หลายๆส่วน
ได้
นะทั้งฝ่ายสงฆ์
ไหม
ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์นะฝ่ายสงฆ์นั้นก็คือ
จะได้ส่งแม่ ไป
ดังที่กล่าวแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าพระคุณ พระพรหมโมลีนะเจ้าคณะภาคเก้าผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และก็ผู้ดำเนิน งาน ให้สำเร็จไปด้วยดีก็ท่านพระครูปลัดสุวัฒนะสาธุคุณ ในส่วนของคฤหัสถ์นั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
เกินไป
และอุบาสกอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่นะก็คือ
จนแม่
โยมโอเล่
รันทด
ที่รู้จักกันโยมโอเล่โยม
ใจ อย่ ให้น้อยเกินไป
ส้มเช้ง คณะเขา ถือว่ามี
เกินกว่าจะรับ
มีศรัทธาหาศรัทธามา
ได้ ก็แล้วกัน
ให้ขับเคลื่อนในการ บรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นราชกุศลครั้งนี้
แค่สักครึ่ง
จึงสำเร็จไปด้วยอย่าง
หนึ่งของความรักและผูกพัน
อย่างงดงาม และ เป็นสิ่งที่ทุกคน
ที่แม่มีต่อลูกนั้น
ทุกท่านนั้นมีความภาคภูมิใจและมีความสุข
แม่ก็พอใจ
และขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังได้ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้มีสุขทั่วหน้าด้วยกันทุกท่านเทอญ
ก่อนแม่จะลับ ได้ไหม
อาตมาก็ปลาบปลื้มในบุญในกุศลที่บรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านและแรงศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานอุปสมบท ผู้มาอุปสมบทบวชหมู่ในครั้งนี้ก็ความปลาบปลื้มปิติในบุญไม่ว่าจะทั่วสารทิศ
จะได้ส่งแม่
ไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่ใต้ข้าราชการก็ได้อุทิศตนสละเวลาในการเข้าโครงการอุปสมบทและก็อบรมในโครงการร้อยเก้ารูปจำนวนสิบห้าวัน ความปลาบปลื้มปิติในบุญก็เราได้ปลูกเชื้อปลูกหน่อปลูกแหนงในบวรพระพุทธศาสนาพระอาจารย์มีความปลาบปลื้มปิติในบุญว่าการที่เราเหน็ดเหนื่อย สร้างคนจากคนธรรมดามาเป็นที่อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์อยู่ในศีลอยู่ในธรรมใต้ร่มพระบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันเป็นบุญบุญสัมพันธ์ และบุญที่เราได้สะสมได้สร้างคนสร้างให้เขาเป็นคนดีเมื่อเขาลาสิกขาออกไปเขาก็จะได้ รู้หลักธรรมแม้โครงการจะเพียงแค่สิบห้าวันแต่เราก็ให้ความรู้และอบรมอย่างเต็มที่โดยพระพี่เลี้ยงแต่ละวันแต่ละรุ่นเราก็มองว่าจะจัดทุกปีถวายเป็นพระราชกุศลโครงการนี้ก็จะสร้าง
จนแม่
ให้เกิดแรงศรัทธาและแรงบุญไปเรื่อยๆ
รันทด ใจ
ตราบจนชีวิตอาตมาจะหาไม่
อย่าให้น้อยเกินไป เกินกว่าจะรับได้ ก็แล้วกัน แค่สักครึ่งหนึ่งของความรักและผูกพันที่แม่มีต่อลูกนั้นแม่ก็พอใจ ก่อนแม่จะหลับตาลาโลกนี้ไป บวชให้แม่ ได้ไหม เพื่อลมหายใจเฮือกสุดท้าย บวชให้แม่ ได้ไหม จะได้ส่งแม่ไปสวรรค์ ชายผ้าเหลืองพระแท้ ของลูก นั้น มีความสำคัญ เพราะจะเป็น หลักประกัน ไม่ให้วิญญาณ แม่นั้นไป อบาย